สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม ONE PUNCH MAN นะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 169 นะผม ก็เราจะมารีวิวเจ้ากาโร่นะผมพลังอยู่ที่4ล้าน2นะผมก็ ดันได้เท่านี้นะผมก็ว่าเราไม่ใช่สายเติมหนักเติมอะไรมากครับผม ก็ก๊าซอะไรก็เราก็ไม่ทันได้อัพสุดอะไรมากผมเพราะว่าไม่มีก๊าซอัพดาวนั่นเอง อุปกรณ์เราก็อัพเป็น3ดาวแล้วผมว่าเราจัดมาแล้วนะครับผม
Okay.
แล้วก็ตราลักบัวเราก็อยู่ที่3ดาวผมเพราะว่าไม่มีแล้วนะผมหมดนะผม มีเท่านี้นะผมทั้งเนื้อทั้งตัวนะผมมีอยู่แค่อันเดียวครับผม ก็เราจะมาดูอุปกรณ์บ้างครับผมก็เราใช้เป็นเซตมือปืนนะผม ก็เราอัพพุ่ง2ดาว2ชิ้นนะผมเพราะว่าเราไม่มีการอัพดาวนั่นเองครับผมตัวอื่นเราก็เหมือนกันนะผมอัพ1ดาว2ดาวครับผม มีจักรพรรดิเด็กที่6ดาวครับผม3ชิ้นนะผมมี5ดาว1ชิ้นนะผม นี่ครับผม นี่ครับผมเห็นแบบนี้เป็นโจมตี HP ที่จริงเรามีโจมตีเดี๋ยวมันเป็นของแฟลตนะครับผม เดี๋ยวเราถ้าเราได้ของแดงมาเราจะมาเปลี่ยนนะครับผมก็อัพไปที่105ผมเพราะว่าเวล190ก็ทำเวล90ก็ทำเป็นของแดงได้แล้วผมเราไม่อัพเพิ่มนะผมเพราะเดี๋ยวเสียของนะผม ต้องประหยัดเงินนะผมก็มีรองเท้าอยู่ที่115นะผมอัพต่อครับผม
Okay.
เราอัพได้ที่116อยู่ครับผมก็ของแดงเรามี option พิเศษนะผมไม่รู้ดีหรือเปล่าผม ว่าดีหรือเปล่าเนี่ยลด damage ทีมเนี่ยผม 20% แล้วก็ damage ศูนย์กลางจำนวนเป้าหมายโจมตีโดยตรงน้อยกว่า 3 ตัวละครสร้าง damage โบนัสจากปริมาณ damage โดยตรง 15% ให้กับเป้าหมาย สุ่มอ๋อเป้าหมายสุ่มไม่รู้ดีหรือเปล่าผมก็ดี แต่เราก็ ดีอยู่แต่ว่าตรงไม่ดีนี่คือไอ้การ์ดอัพดาวสีม่วงนี่มันหายากมากครับผม เนี่ยผมเรามาดูครับผมเรามาดู กว่าจะได้แต่เนี่ยผมหลอมมา ดูเรามีอยู่แค่อันเดียวเนี่ยทั้งเดือนเราหาได้6อันนี่ไม่รู้เราจะอัพได้ถึง4ดาวหรือเปล่ามีปัญญาทำหรือเปล่าปีหนึ่งไม่รู้จะเก็บครบหรือเปล่าผม
Okay.
ก็เราไม่ได้เป็นสายเติมนะผม ก็เราบ่นมาทำเราไป รีวิวเจ้ากาโร่
เหมือนมึงเหวออะ
ใน เขตไรที่ที่สุดนะผม ก็มาหาทีมเลยนะครับผม เจอพลัง25ล้านเลย คนนี้เราสู้ไม่ได้นะผม เพราะว่าคนไหนที่มีด้วงเราน่าจะสู้ไม่ได้ผม คนนี้31ล้านแต่เขาไม่มีด้วงครับผม เรามาเล่นเลยนะผมแต่เขามีลูกหมานะจะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะ พลัง31ล้านนะผมโซนิกฝั่งเขาเร็วกว่าเรานะผม
Okay.
เพราะว่าโซนิกเราก็ไม่ได้อัพสุดขนาดโดนโซนิกเขาแทงมาตี คืนมาเท่าไหร่ไม่รู้นะผมน่าจะติดไม่ย่อท้อแล้วปึ้มมาติดไม่ย่อท้อไป โดนสะท้อนมาเมื่อกี้10 คะแนนอยู่ที่ 3,001 ครับผมรู้